สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย มาแล้วค่ะ
อันนี้
โอ้โห
เออนี่โอ้โหอันนี้แย่งก่อนเลย เราจะบอกว่าเทศกาลนี้ต้องหัวเราะแบบนี้วันวันนี้วันคริสต์มาส
เออ We wish you Merry Christmas We wish you
เล่นหนักกว่าผมอีก เออนี่หนักกว่า
and a Happy New Year นะ
เออเนี่ยเก่งมากเลยเหมือนหลานผมเลยอายุสองขวบร้องได้แบบนี้ <laughs> ร้องได้แบบนี้เลยร้องเลยแต่เขามีความสุขนะเวลาเขาร้องเพลง
<laughs> ใช่ครับหนูว่าเด็กสมัยเนี้ย
แล้วเด็กเวลาเขาร้องผิดร้องถูกอย่าไปว่าเขาเด็ดขาดนะครับเพราะอะไรรู้ไหมถ้าท่านบอกว่าขำหรือไปบอกเขานั้น
ใช่ เสีย self เสียความรู้สึก
เสียเซลล์แล้วเสียไปเลยนะครับ
เขาจะไม่กล้าแสดงออกอีก
ไม่แสดงออก
อ่า
แล้วก็จะจะขี้อายหรือว่าจะขี้กังวล
อ่า
ใช่ครับ
ถ้าเขาหวีวิชบาเดไปเฮลเวลช่างเขาไปเลย
อ่า
ใช่ครับ
ต้องเห็นด้วยถูกไหม
ใช่ครับแล้วตอนถ้าเด็กบอกว่าเราร้องผิดล่ะครับ
พระเด็กบอกว่าเราร้องผิดเราโง่ดิเราแก่แล้วเราแก่แล้วดิเราแก่แล้วนี่
ไม่แต่เอา
วันนี้คริสต์มาส
เอาจริงๆนะหนูว่าหนูว่าคนไทยอ่ะเรามีมีดีอย่างหนึ่งคือเราต้อนรับทุกเทศกาลไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ของชนชาติใด
เออ ใช่ใช่ ใช่
ของประเทศไหนเราก็ happy เขาอ่าวันคริสต์มาส
แน่นอน
ครับ
เราก็โอเค
แน่นอนแน่นอนนี่นี่วันนี้ต้องพูดอะไร Merry Christmas
วาเลนไทน์ เขารักกัน อ่า
Merry Christmas ครับ
ใช่ไหม
Merry Christmas ครับ
เออใช่ ไหม
and a Happy New Year
เออถูกแล้วจริงๆแล้วทุกเทศกาลน่ะเขามีความสุขเราจะไปมีความทุกข์ทำไมเราก็ต้องมีความ
ใช่
ถูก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 
สุขไปกับเขาด้วยเพราะนี่คนไทยทำถูกแล้วนะฮะที่บอกคนไทยเทศกาลเยอะเหลือเกินเลยเยอะไปเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรขอให้มีความสุขมีความสุขแล้วโอเคแล้วท่านอยากมีความสุขอยากกินอะไรอร่อยๆก็ไป
จริง
ไปที่ครัวคุณต๋อยเพลสครับอยู่ที่เดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทราครับติดแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับชั้นล่างนะครับจอดรถชั้นบนลงลิฟต์มาชั้นหนึ่งปุ๊บเรียบร้อยเดินเข้าไปข้างในเจ้าของติดแอร์ยังกระทั่งห้องน้ำเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสบายได้เลยกินข้งกินข้าวสบายเลยผมยังงงเลยเขาไปติด
อืม ใช่ ติดยันห้องน้ำจริงๆครับไม่ได้พูดเล่นนะเพราะว่าไปดูเขามาฮะแล้วก็เห็นว่าบางที่อ่าท่านก็คงรู้นะฮะว่าเมื่อก่อนนะที่ประเทศไทยเราเนี่ยมีศูนย์การค้าอยู่แห่งหนึ่งนะห้องน้ำเขานี่เจ้าของเขาดูแลยิ่งกว่าห้องนอนอีกนะฮะ
ติดห้องน้ำเลยครับ ใช่
อ่า
สุดๆเลยอ่ะ
เออ
ติดแอร์ติดแอร์
ผมผมบอกได้เลยว่าเขาเป็นเจ้าแรกเลยที่ทำแล้วก็ทำให้คนอื่นเนี่ยทำให้ต้องทำแบบนั้นกันหมดแล้วก็ต้องดูแลห้องน้ำกันอย่างสะอาดสะอ้านแบบนั้นหมด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมว่าชื่นชมเขาจริงๆนะครับแต่ไม่กล้าพูดพูดไปเดี๋ยวเราก็หาว่าโน่นนี่อีกแต่จริงๆอ่ะเขาทำอ่ะถูกต้องแล้ว
ใช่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  เรามีเขาเป็นไอดอลแหละ
ไอดอลเลยไอดอลเลยในเรื่องนั้นเราก็เลยทำอย่างนั้นบ้างนะครับวันนี้เรามาพูดเรื่องราวดีๆกันนะเกี่ยวกับเทศกาลดีๆก็ต้องทำอะไรที่มัน
อยากจะให้ทุกคนไปสบาย
sparkling หน่อย
คือมันจะเป็นเครื่องดื่มม็อกเทลสีม่วงสวยนะครับเราเรียกเขาว่า Sparkling Grape Lemonade
ไม่ใช่หรอกฮะถ้าพูดงี้ เอามีดมาเฉือนปากทิ้งเลยก็แล้วกันนะครับ
ออกเสียงไป
ธรรมดาก็ได้ครับ Spark
Sparkling Grape Lemonade นะครับ
Grape Lemonade ไม่แหมนั่นก็เกินนะ Sparkling grape lemonade นะ
อันนี้เป็นเครื่องดื่มม็อกเทลสีม่วงสวยแบบแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมครับ
ใช่ นี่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 สีม่วง
สดชื่นเวลาดื่ม
ใช่
หวานอมเปรี้ยวและจะเค็มปลายลิ้นนิดๆสำหรับปาร์ตี้ปีใหม่อันนี้บอกก่อนอันนี้คือม็อกเทลไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ
ไม่มีครับเพราะเป็นม็อกเทล
ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับส่วนผสมครับ
ไม่ใช่ค็อก
ไม่ใช่ค็อกอันนี้ม็อก
ถ้าค็อกเทลก็คือเพลงคุกเข่าเขาจะดังมาก
อืม
ฉันกำลังขอวอนอ่อนวอนเธออย่าไปที
นี่เห็นไหม การนักเรียนดูเด็กๆดูไว้นะการเรียนจึงสำคัญมากการเรียนนะครับเรียนนะครับ
ตัวกูเขาโทษแล้ว
ม็อกเทลผมบอกเนี่ยส่วนผสมผมบอกให้ก็ได้ใบสะระแหน่ก่อนเลยใบสะระแหน่ตำแบบละเอียดเลยนะท่านผู้ชมสองช้อนโต๊ะ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็ท่านก็เตรียมเกลือป่นอีกสองช้อนชาแล้วน้ำตาลน้ำตาลทรายอีก
น้ำตาลทรายอีกสี่ช้อนโต๊ะครับ
สี่ช้อนโต๊ะ
ทีนี้เราก็จะใช้พวกเปลือกมะนาวเปลือกเลมอนเนดอะไรล่ะครับมะนาวแบบสีอย่างเงี้ยในในเลมอนเนดเลมอนเนดอย่างเงี้ย
นี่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 
นะครับแล้วก็น้ำแข็งแล้วก็น้ำหวานกลิ่นองุ่นแล้วก็โซดาสักครึ่งขวดครับน้ำมะนาวสักหกช้อนโต๊ะ
โอ้
ใบสะระแหน่แล้วก็มะนาวฝานบางอันนี้ไว้สำหรับตกแต่งแล้วนะครับวิธีทำครับ
อ่า นี่ดูดิ
ขั้นต้นทำแบบพี่โก้ก่อนอันนี้คือเรา
คือนำใบสะระแหน่แล้วก็เกลือป่นแล้วก็น้ำตาลทราย
แล้ว
น้ำตาล
ที่พูดเมื่อกี้
ครับ
เอามาผสมกันอย่างนี้
ใช่ครับ
เทใส่จานอย่างนี้
เสร็จปุ๊บ
ที่หนูต้องรีบทำเพราะจะได้ละลาย
เทใส่จานเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเราจะทำให้รสชาติมันอยู่ตรงบริเวณปากแก้วก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยพอเทใส่ปุ๊บเรียบร้อยให้
อืม อืม ผสมเสร็จอย่างนี้ปั๊บให้เอาไป
ให้พี่โก้เอาเปลือกมะนาวครับทารอบบริเวณปากแก้วเลย ทารอบบริเวณปากแก้วเพื่อให้มันเปียกนิดนึง
อ๋อ นี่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 
พอทารอบเสร็จปุ๊บนี่ทาแบบนี้ให้รอบเลยนะครับ
ใช่ใช่พอเปียกแล้ว
และ คว่ำปากแก้ว
ลงไปที่นี่เลย
ลงไปที่จานที่เราผสมเมื่อสักครู่นี้ครับ
นี่เลย เห็นไหมฮะซึ่งสุดยอดมากไม่ติดเลย
นี่
ติดสิอาใจเย็น
ครับ ติดครับ
หมุน
สิโถ
ติดครับติดครับ
พยายามหมุนให้ส่วนผสมเนี่ยมันติดปากแก้วจนทั่วนะครับเพราะว่าอันนี้จะเป็นหนึ่งในรสชาติของม็อกเทล
ติดครับผมล้อเล่นครับ อ่ะ ในการทาน
ม็อกใช่ครับจากนั้นพอได้แล้วปุ๊บอ่ะเรียบร้อยอันนี้พี่โก้ได้แล้วนะครับ
คราวนี้
ก็เอาน้ำแข็งใส่จนเต็มแก้วเลยครับ
อ่า
หรือจะใช้น้ำองุ่นเทเข้าไปก่อนก็ได้จะได้เห็นปริมาณ
ได้ได้เออ เออเออเห็นเห็นน้ำองุ่นก่อนน้ำ
อ่ะ
ใช้น้ำองุ่นเทเข้าไปก่อน
องุ่น ใช่ไหม
ได้หมดเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราต้องการให้น้ำองุ่นรองก้น
ใช่เออเออได้ได้ นี่ โอ้โห
พอแล้ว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 
เอาแค่นี้พอแค่นี้พอ
จากนั้นใส่น้ำแข็งลงไปครับ
นี่ครับ
เลือกก้อนเย็นๆเลยนะครับ
เย็นทุกก้อนครับ
เมื่อก่อนเนี่ยนะท่านผู้ชมเขาเป็นบาร์เทนเดอร์มาก่อนนะเขาไม่ธรรมดาครับเขาไม่ธรรมดา
โอ้เป็นบาร์เทนเดอร์
แล้วที่ออกจากงานเนี่ยทั้งตอนนั้นยังรุ่งอยู่เลยนะจริงๆเออ
อ๋อเหรอเกิดอะไรขึ้นครับอา
เขาจับได้ว่าขโมยเหล้าเขาครับเขาจับได้เขาเลยต้องต้องออกจากงาน
พอแล้วพอแล้ว
ครับ
แล้วจากนั้นเนี่ยเอาโซดาผสมกับน้ำมะนาวครับ
โซดา นี่ครับ
นี่ครับ
โซดาผสม
โซดากับน้ำมะนาวใส่ลงไปในนี้เหรอ
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวเทลงไปในแก้วม็อกเทลเนี่ย
โอ้เหรอ โอ้จ้า
แบบนี้เลย
เหรอ
จากนั้นคนให้เข้ากันครับ
เนี่ยอย่างนี้เขาเรียกบาร์เทนเดอร์ตัวจริงวิธีคนเรารู้เลยเห็นไหม
โห
จริงๆเรารู้เลยเห็นไหม
แล้วดูจังหวะเขาเทนะครับ
นี่ฮะดูจังหวะนะครับ
นี่
คือเหมือนเหมือนผมว่าผมก็เทอย่างนี้จังหวะเดียวกันนะฮะโอเคครับ
ป๊าบ <laughs>
โอ้นี่เลย
แล้วเอาใบสะระแหน่ตกแต่งด้านบน
นี่ฮะ
นี่ครับนี่ครับ นี
ถ้าคุณมีเลมอนเนดแบบนี้นะครับเราสามารถฝานเล็กๆแล้วก็เอาไปตัดอีกนิดนึงแล้วก็เสียบไว้
่ เสียบไว้เสียบไว้
หรือ
เนี่ย
เนี่ย
ไม่ถ้ามีแบบนี้ เรากลัวมันไม่เกะกะก็วางนี่ได้นะฮะแต่ไม่ไม่ไม่เหมาะไม่เหมาะไม่เหมาะ
ลองดูคุณผู้ชมครับอันนี้คือ
อันนี้ฮะ
ม็อกเทลไว้สำหรับทำในช่วงเทศกาลปีใหม่เป็นแบบเครื่องดื่มที่ไม่มี
ต้องให้
โทษนะฮะโทษนะฮะเวลาเขาจะกินเขาต้องคนตรงนี้ด้วยฮะ
แอลกอฮอล์
ยังครับอา
ไม่ไม่เอาอะฮะ
โอเคโอเคโอเค
ถ้าไม่คนคุณก็กินเองแล้วกันฮะมะนาวกับโซดาเฉยเนี่ยนะแล้วจะมาให้ผมกินนะฮะ
มันต้องคน อันนี้คือ spark นี่นี่
นี่ดูดูดูก่อน นี่นี่นี่คนอย่างนี้ท่านผู้ชม
ก่อนดื่มก่อนดื่มให้คนให้เรียบร้อย
นี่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 คนอย่างนี้เลย
นี่คือ Sparkling grape lemonade เด็กๆทานได้นะครับเมนูนี้เด็กๆทานได้
โอ้โหท่านผู้ชมแต่ว่าไม่แนะนำนิยม ว่าให้ทานเท่าไหร่กินแล้วจะติด
ติด
เพราะมันอร่อยจริงๆครับ
ลองดูครับ
มันเครื่องดื่มที่แบบว่าถ้าเกิดยิ่งในหน้าร้อนในอากาศที่อากาศดีๆแล้ว
อื้อหือ
มันอร่อยจริงๆมันถึงเอาจะไปหลอกทำไรอ่ะ
อ่ะ อื้อหือ
มันสบายใจแล้วถึงอกถึงใจจริงๆอ่ะลองดูดิ
อืม
อ่าเชื่อยังอ่ะ
เฮ้ยอร่อยว่ะ
อร่อยจริงๆลองไปทำดูเลยนะฮะลองไปทำดูเลยไปซื้อข้าวแก้วเนื้อ อุ้ยเป็นร้อยนะครับ
โอ้โห เป็นร้อยนี่เป็นร้อย
อย่างน้อยๆก็มีแปดสิบอ่ะเอาว่างั้นทำเอง
อุ้ยอ่านเออมันอร่อยได้ไงอ่ะ
ทำเองเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่จบ
ครับ
โหจะเล่นมุกแล้วก็แทรกแทรกกันจังเลย
ตัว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  ตัวครับอ่ะตัว
ไปซื้อเขาเนี่ยแพงแต่ทำเองเนี่ย เนี่ย
เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นห้า
โอ้
โอ้โห
อันนี้ไม่ต้องเล่นอะไรแล้วมั้งครับ
อันนี้อร่อยอร่อยพี่ลองดู
โอ้โหอันนี้อร่อย
เนี่ย
อันนี้อันนี้เออ อร่อยจริงๆ
อันนี้มันใบสะระแหน่
เนี่ยเนี่ยดูเดี๋ยวอร่อยไม่อร่อยปกติมันให้ผมกินคนเดียวใช่ไหมนี่กินจนจะหมดอยู่แล้วลองไปทำดูนะครับอย่าพลาดนะครับพักตรงนี้สักครู่หนึ่งพบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ยำขนมจีนปลาทูฟูครับ
เป็นยำขนมจีนที่รู้สึกจัดจ้าน
มันแตกต่างมากแล้วมันอร่อยมาก
อันนี้คือดีมากเลยนะ
พอกินเข้าไปแล้วเนี่ยหยุดไม่ได้
เห็นมันแล้วหมั่นไส้มันนะครับ
โอ้โห
จริงๆครับ
ไม่รสเนี้ยอาจจะไม่เคย
ครัวคุณต๋อย